โอเคทุกคน ผมมาเจออันนี้ ใช่ ที่ยูทูบเบอร์เขาบอกว่าหายากหายาก หาคนโคตรยาก แต่ผมเจอแล้วสถิติเดิมเลย เพราะว่าตอนแรกอะผมลืมอัดตอนที่ผมเจอแท่น ขุดเจาะน้ำมัน อันน่ะเป็นครั้งแรกที่เจอเลยนะ อันน่ะ หอคอยน้ำเนี่ย อะไรเนี่ยก็ไม่รู้เนี่ย ยูทูบเบอร์บางคนยังหาไม่เจอ อย่างผมจะยกตัวอย่าง What the hell man โอเค เราจะยกตัวอย่างเช่นแบบ พวกเขาไม่ อวยกัน ไม่อวยนะ คือ ทั้ง for watching หรือพวกนี้เขาเหมือนเจอแค่แบบพวก อะไรพวกนี้ ผมก็ไม่แน่ใจแบบแท่นขุดเจาะน้ำมัน แต่อันนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกัน ก็คือตอนแรกอะ ตรงนี้เหมือนกัน 1,200 1,200 1,222 ตอนนี้แหละ ตอนที่ผมเจอแท่นขุดเจาะน้ำมันอะและตอนนี้มาเจออันนี้ ซึ่งตอนแรกอะผมยังไม่คิดว่ามันคืออันนี้นะ เนี่ยมันเปิดได้ด้วยเลย เนี่ยมันเป็นวาล์วอย่างนั้น แต่วาล์วมันบั๊กอะเนี่ยเราเอาน้ำมาเติมได้ แต่คือ ผมสงสัยทุกคนเห็นตรงนู้นไหม ก็คืออันน่ะคือเขายังไม่แก้บั๊กนะ ที่สวิตช์มันเป็นแบบเนี้ย เนี่ยสวิตช์มันอยู่ตรงเนี้ย ทีนี้มันจะมาอยู่ข้างๆเนี่ย มันจะเป็นบั๊กกัน ที่แบบ เป็นบ่วยไม่สุดแล้วเนี่ย โอเค ตรงนี้ก็เป็นถึงว่าผมเจอแล้วอ่ะ โอเค ผมก็ผจญภัยด้วยรถคันนี้แหละ แล้วก็เจออันนี้เฉยเลย ตอนแรกผมคิดว่าเป็นแบบนู่นหอคอยตรงนู่น ที่ไหนได้พอขับดูใกล้ๆมันเป็นอันนี้ แท่นน้ำ ซึ่งมันมีน้ำอยู่ประมาณสัก มาเต็ม600 ลิตรนะ นี่มันมีกี่ลิตร 700 ไม่ใช่ 170 171 ลิตร โอเค ทุกคนสามารถเอาน้ำมาเติมตรงนี้ได้ แต่ที่ผมอยากให้แก้เลยก็คือ วาล์วมันบั๊กมันกดยาก วาล์วมันบั๊กมันบั๊กเนี่ยเห็นปะเห็นปะเห็นปะมันบั๊กมันบั๊กเข้าไปสิงเลยเนี่ย มันหมุนยากนะเอาจริงเนี่ย อันนี้ผมเกร็งนะเนี่ยเกร็งแขนสุดๆเลยนะเนี่ย อย่าให้วาล์วมันออกไปข้างนอกก็ได้จะได้หมุนง่ายๆกดง่ายๆหน่อย โอเคแค่นี้แหละ ผมแค่มาบอกเฉยๆบาย